พายุฤดูร้อนก็มีการสร้างความเสียหายกับบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งหน่วยงานทหารก็ได้มีการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ กองร้อยทหารพรานที่ 3103 จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอเชียงแสนสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเชียงแสนราษฎรบ้านแซวกลางอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเข้าช่วยเหลือผู้ที่ประสบวาตภัยตัดกิ่งไม้ที่หักโค่นปิดทับเส้นทางการจราจรภายในหมู่บ้านเพื่อเป็นการเปิดผิวการจราจรให้เป็นไปตามปกติพร้อมกับช่วยเหลือราษฎรบ้านปงของหมู่ที่ 10 ตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มส่วนชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 311 กองกำลังผาเมืองร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอเชียงของชุดบรรเทาสาธารณภัยกองร้อยทหารพรานที่ 3101 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 และอาสาสมัครกิจการพลเรือนตำบลเวียงเร่งเข้าพื้นที่บ้านหาดไคร้หมู่ที่ 7 ตำบลเวียงอำเภอเชียงของสำรวจความเสียหายรับลงทะเบียนและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนได้รับความเสียหายและยังมีพื้นที่อื่นอีก 2 ตำบลคือตำบลเวียง 14 หมู่บ้านและตำบลศรีดอนชัย 4 หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหาย